พลัง เอ ไอ จะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Photoshop เวอร์ชัน Beta เขาได้เอา เอ ไอ เข้ามาช่วยให้เราสร้างสรรค์รูปภาพได้ตามจินตนาการเลยค่ะ ไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาไดคัตด้วย เดี๋ยววันนี้พลอยจะมาลองเล่นให้ดูกันนะคะว่า Photoshop เวอร์ชัน Beta เนี่ยเขาจะเอา เอ ไอ มาทำอะไรได้บ้าง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ในตอนนี้นะคะ Photoshop เขาได้เพิ่ม Firefly Generative เอ ไอ เข้ามาช่วยให้เราสามารถสร้างสรรค์รูปภาพได้ตามจินตนาการของเราผ่านตัว เอ ไอ เลยค่ะ ซึ่งเขาได้เพิ่ม เอ ไอ ตัวนี้เข้ามาใช้งานในแอปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองนะคะสำหรับใครที่ใช้ Photoshop แบบรายเดือนอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถใช้งานตัว เอ ไอ ตัวใหม่ตัวนี้ได้เลยนะคะ แต่ต้องเป็นเวอร์ชัน Beta เท่านั้น ซึ่งสามารถเข้าไปติดตั้ง Photoshop เวอร์ชัน Beta ได้เลยแบบฟรี แต่ถ้าใครที่ยังไม่รู้วิธีการติดตั้งนะคะ เดี๋ยวพลอยจะพาไปสอนวิธีการติดตั้งเวอร์ชัน Beta กันก่อน แต่ก่อนอื่นนะคะพลอยก็ฝากกดติดตามช่อง iMoD Official กันไว้ก่อนนะคะ สำหรับวิธีการติดตั้ง Photoshop เวอร์ชัน Beta นะคะ ขั้นตอนแรกให้เราไปที่แอป Creative Cloud กันก่อนค่ะ นี่ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะคะก็ให้เลือกที่ Beta Apps ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ไปเลือกโปรแกรม Photoshop นะคะ ที่เราต้องการติดตั้งเวอร์ชัน Beta ตรงนี้นะคะ แล้วก็กด Install ลงไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็รอเวลาให้ตัวแอปนะคะ ติดตั้งบนเครื่องของเราเสร็จค่ะ ตอนนี้เราติดตั้งแอป Photoshop เวอร์ชัน Beta เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพลอยไปดูที่ Launchpad ตรงนี้ค่ะ นี่เราก็จะเห็นหน้าตาของไอคอนแอป Photoshop เวอร์ชัน Beta นะคะ ก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เลย ถ้าเวอร์ชันปกติเนี่ยจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพลอยจะลากมาที่แท็บ Dock จะได้กดง่ายๆ เรากดเข้าไปใช้งานได้เลยค่ะ สำหรับ Photoshop เวอร์ชัน Beta นะคะ เขาก็มีการเพิ่มฟีเจอร์เข้ามาใหม่มากมายเลยนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ ห้า ฟีเจอร์ด้วยกันที่ตัว เอ ไอ เขาสามารถ generate ได้นะคะ ฟีเจอร์แรกที่พลอยจะทำให้ดูนะคะ ก็คือฟีเจอร์ Generative Fill นั่นเองค่ะ ซึ่งเราสามารถเพิ่มหรือว่าเปลี่ยนวัตถุในรูปภาพได้เลยนะคะ อย่างแรกเนี่ยจะเป็น Generative Objects นะคะ ก็คือการเพิ่มวัตถุที่เราต้องการนั่นเอง อันนี้เป็นรูปที่หนึ่งนะคะ นี้พลอยก็คือเลือกรูปภาพมาใส่ในโปรแกรมเรียบร้อยแล้วแหละ ให้เราเลือกที่เครื่องมือ Lasso Tool นะคะ ตรงนี้ นี่ แล้วเราก็เลือกพื้นที่ที่เราต้องการเพิ่มวัตถุลงไปนะคะ อย่างนี้เนี่ยพลอยจะเลือกเพิ่มเป็นรูปน้องหมาข้างๆพี่หนึ่งแล้วกัน พอเลือกเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กดที่ Generative Fill แล้วก็พิมพ์สิ่งที่เราต้องการลงไปได้เลย แต่ว่า Photoshop เวอร์ชัน Beta นี้นะคะ จะรองรับแค่ภาษาอังกฤษเท่านั้นค่ะ พอจะพิมพ์ไปเนาะ Siberian Siberian Dog แล้วกัน เป็นรูปน้องหมาอยู่ข้างๆพี่หนึ่ง กด generate ลงไปได้เลย แล้วก็รอประมาณ สิบ กว่าวินาทีนะคะ ตัวโปรแกรมเขาก็ทำการ generate รูปภาพอยู่ นี่ เอาได้ไซบีเรียนน้องหมามาแล้วอยู่ข้างๆพี่หนึ่งเลย ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถเลือกรูปภาพได้ นี่เขาก็ generate มาให้ประมาณ สาม รูปนะคะ นี่ก็จะมีตรงพร้อมตรงนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกดูได้ ด้านข้างตรงนี้ ถ้าเราแบบไม่ถูกใจรูปน้องหมาเนี่ย เราก็สามารถกด generate เพิ่มไปได้แบบนี้ค่ะ อ่า มาแล้ว เป็นรูปน้องหมาเซตที่สองนะคะ ไซบีเรียน นี่น่ารักมากๆเลย อยู่ข้างๆพี่หนึ่งแบบนี้ ก็ถือว่าเขาก็ทำออกมาได้ค่อนข้างเนียนนะคะ เดี๋ยวพลอยลองไปเพิ่มอันอื่นละกันนี่ เราสามารถเปลี่ยนท้องฟ้าได้ สมมุติพลอยเลือกที่เครื่องมือนี้นะคะ rectangle ก็ลากคลุมท้องฟ้าไปเลย แบบนี้ อ่ะ แล้วเราก็กดที่ Generative Fill เหมือนเดิม หลังจากที่เราเลือกเสร็จนะคะ ก็พิมพ์สิ่งที่เราต้องการลงไปได้เลย อันนี้พลอยจะเปลี่ยนท้องฟ้าเป็นแบบ sunset นะคะ อันนี้คือพี่หนึ่งไปเที่ยวที่ม่อนจองเชียงใหม่ ก็จะเปลี่ยนท้องฟ้าเลย หลังจากนั้นก็รอโปรแกรมคำนวณแป๊บหนึ่งนะคะ นี่เขาเปลี่ยนท้องฟ้าเราเรียบร้อยแล้ว สวยงามมาก เขาก็จะมีให้เลือกหลายแบบเลยนะคะ นี่เป็นท้องฟ้าแบบนี้ ถ้าเราไม่ถูกใจหรือว่าอยากได้แบบใหม่เพิ่มก็สามารถกด generate เพิ่มตรงนี้ได้เลยค่ะ เหมือนกันเลย ข้อดีของเขาเลยนะคะ ก็คือเวลาที่เรากด generate ไปเนี่ย เขาจะเป็นการเพิ่ม layer ใหม่ขึ้นมาให้เรานี่ตรงนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถปรับแต่ง layer ของเราได้ มันไม่ได้เป็นการทำลาย layer เดิมของเรานะคะ เขาจะเป็นการเพิ่ม layer เข้ามาใหม่ ซึ่งเราเนี่ยสามารถปิดตากดปรับแต่ง หรือว่าแก้ไขต่างๆได้เลยนะคะ ไม่ใช่แค่เพียงการเพิ่มวัตถุหรือว่าเปลี่ยนวัตถุในรูปภาพนะคะ เราสามารถ extend image นะคะ หรือว่าการขยายรูปภาพได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นภาพแนวตั้งเนาะ เดี๋ยวพลอยจะขยายให้มันเป็นแนวนอน วิธีการก็คือนี่ไปที่เครื่องมือตรงนี้เลยค่ะ crop tool นะคะ แล้วก็ขยายรูปภาพตามขนาดที่เราต้องการนะคะ นี้พลอยจะขยายจากแนวตั้งเป็นแนวนอน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัว เอ ไอ เนี่ยจะ generate ออกมาได้ขนาดไหน เลือกเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็กดนี่ติ๊กถูกตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปที่เครื่องมือ rectangle ตรงนี้นะคะ แล้วก็ลากคลุมตรงพื้นที่ส่วนที่เราขยายออกมาหนึ่งข้างนะคะ เวลาที่เราลากคลุมเนี่ยให้เลือกทับตรงส่วนรูปภาพเดิมไปสักนิดนึงนะคะ ให้โปรแกรมเขาได้ทำการ generate หรือว่าประมวลผลเพิ่ม เสร็จไปหนึ่งข้างนะคะ ให้กดชิปค้างไว้ แล้วก็เลือกอีกข้างหนึ่งค่ะ แบบนี้ จากนั้นกด generative fill แล้วก็กด generate อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็รอโปรแกรมประมวลผลค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะขยายรูปภาพให้เราเนียนไหม หรือว่าทำได้หรือเปล่า อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน เขาสามารถ generate ภาพออกมาได้สวยงามมาก แล้วก็มีให้เลือกหลายแบบด้วยนะคะ นี่ เป็นแบบนี้เลย ดูจากข้างๆแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเนียนเลยนะคะ แล้วก็เขาเขาก็ generate ออกมาได้หลายแบบเลย ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้ว่าต้องการแบบไหนนะคะนี่ นอกจากนี้ก็ยังสามารถ generative background ได้นะคะ เราสามารถยกวัตถุที่เราต้องการเนี่ยเอาไปใส่ background อื่นๆได้ โดยที่ไม่ต้องมาเสียเวลาไดคัดรูปแล้วก็เอาไปใส่ในพื้นหลังที่เราหามาด้วยนะคะ วิธีการเนี่ยง่ายๆเลยนะคะ ก็ให้เลือกที่วัตถุที่เราต้องการนะคะ พอกด select subject ไปแล้วนะคะ เขาก็จะเลือกวัตถุมาก็คือเป็นตัวพี่หนึ่งนี่เอง หลังจากที่เรากด select subject ไปแล้วนะคะ แล้วตัว เอ ไอ เนี่ยเจนมาไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ เราก็สามารถมาเลือก object เพิ่มตรงนี้ได้เลยนะคะนี่ ไปที่ Generative Fill นะคะ แล้วก็เลือกสถานที่ที่เราต้องการเพิ่มลงไปนะคะ เดี๋ยวนี้พลอยจะเพิ่มเป็น สกี at Hokkaido ละกัน เดี๋ยวจะพาพี่หนึ่งไปเล่นสกีที่ฮอกไกโดนะคะ นี่พิมพ์เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต้องพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ ตัว เอ ไอ ถึงจะประมวลผลได้ หลังจากนั้นก็กด generate ไปได้เลยค่ะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วโปรแกรมนะคะ ได้ทำการ เจนตัวพื้นหลังออกมาแล้ว นี่จะเห็นได้ว่าพี่หนึ่งนะคะกำลังเล่นสเก็ตบอร์ด เออไม่ใช่ พี่หนึ่งกำลังเล่นสกีอยู่ ที่หิมะแห่งหนึ่ง อาจจะเป็นฮอกไกโดก็ได้ เพราะข้างหลังอาจจะเป็นภูเขาฟูจินะ นี่เราก็สามารถเลือกภาพได้แบบนี้ นี่ภาพนี้เนียนมาก พี่หนึ่งก็คือถือสกีแบบสุด ถือสกีแบบนี้เลย นี่เราก็สามารถเลือกได้แบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะเป็นฟีเจอร์แรกเท่านั้นก็คือ Generative Fill เดี๋ยวพลอยจะลองเล่นให้ดูอีกสัก สองสามภาพนะคะ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนภาพพื้นหลังนะคะ เรายังสามารถเปลี่ยนชุดของตัวบุคคลได้ด้วย เดี๋ยวอันนี้พลอยจะพาทุกคนมาดูการเปลี่ยนชุดของพี่หนึ่งกันนะคะ เอ ไอ เนี่ยฉลาดมากๆ เดี๋ยวพลอยจะเพิ่มรูปภาพพี่หนึ่งไปก่อน นี่ได้มาแล้วนะคะ เลือกที่ตัว layer แล้วนะคะ แล้วก็ไปที่ Lasso Tool เหมือนเดิม หรือใครจะใช้เครื่องมือ selection แบบอื่นก็สามารถทำได้นะคะ ตัว เอ ไอ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเจนมาให้เหมือนกัน แต่อันนี้พลอยจะใช้เป็น Lasso Tool แล้วกัน นี่เลือกแค่เฉพาะส่วนเสื้อผ้าของพี่หนึ่งนะคะ แล้วพลอยจะเปลี่ยนพี่หนึ่งเป็นด็อกเตอร์ เป็นหมอไปเลย เป็นหมอหนึ่ง เริ่ม นี่ทุกคนหลังจากที่โปรแกรมทำการเจนเรียบร้อยแล้ว พี่หนึ่งก็คือกลายเป็นคุณหมอเลย มีหลายชุดด้วยนะคะ โห วันนี้คือกล้ามใหญ่มาก เนียนมากนะคะทุกคน นี่เราสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าอันนี้อาจจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ อันสุดท้าย อ่ะ เราลองเปลี่ยนเป็นแบบอื่นบ้าง ถ้าเราต้องการเปลี่ยนนะคะ ก็คือกดพิมพ์ใหม่ไปได้เลย อ่ะ เป็น police บ้างแล้วกัน อ่า เรียบร้อย นี่ โอ้ ทุกคน ขอขำได้ไหม พี่หนึ่งคือกล้ามบึกมาก คือเป็นตำรวจท่านหนึ่ง ดู เป็นตำรวจท่านหนึ่งนะคะ ค่อนข้างที่จะเนียน เออ เนียนมาก อันนี้ก็คือเป็น เรียกว่าเป็นฟีเจอร์หนึ่งใน Photoshop ที่เขาเอา เอ ไอ เข้ามาช่วยเจนภาพ ก็ ทุกคนสามารถเอาไปลองเล่นได้ ต่อมานะคะ เป็นฟีเจอร์ที่สองเนี่ยพลอยจะมาลองเล่นให้ดูกันนะคะ ก็คือการลบวัตถุด้วยเครื่องมือ Remove Tool นั่นเอง ปกติที่เราจะลบวัตถุในตัว Photoshop เนี่ย ก็จะใช้เป็นเครื่องมือ Healing Brush นะคะ หรือว่า Clone Stamp แต่ว่าใน Photoshop เวอร์ชัน Beta ตรงนี้เนี่ย เขาเพิ่มเครื่องมือ Remove Tool เข้ามา ก็คือให้เราไปเลือกที่ตรงนี้เลยค่ะ <coughs> ก็คือเขาจะเพิ่มเข้ามาตรงนี้เลย Remove Tool เราเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกที่ Layer ตรงนี้ หลังจากนั้นอ่ะอันนี้เดี๋ยวพลอยเพิ่มขนาด brush ก่อน เสร็จแล้วนะคะ เราก็ระบายสิ่งที่เราต้องการลบลงไปได้เลยนี่อันนี้พลอยก็จะลบตัวคนนะคะ นี่ทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยอะสะดวกมากๆเลยนะคะสำหรับฟีเจอร์นี้ถ้าใครที่ไปถ่ายรูปที่มีสถานที่ที่คนเยอะๆแล้วอยากลบคนออกเนี่ยก็สามารถใช้ตัวฟีเจอร์ เอ ไอ ใน Photoshop เวอร์ชัน Beta ในการลบคนได้ค่ะ อันนี้ก็คือระหว่างที่รอเจ้าตัวโปรแกรมทำการประมวลผลหรือว่าลบวัตถุนะคะ ค่อนข้างที่จะนานนิดนึง นี่เรียบร้อยแล้ว อาจจะรู้สึกว่าเออลบไม่เนียนแล้วก็สามารถกดเพิ่มได้แบบนี้ ต่อมาฟีเจอร์ที่ สามสำหรับ Photoshop เวอร์ชัน Beta นะคะ ก็คือ Contextual Taskbar นั่นเอง ซึ่งฟีเจอร์นี้นะคะ เขาจะช่วยให้ workflow ของเราทำงานได้เร็วมากยิ่งขึ้น อย่างเช่น เวลาที่เราเพิ่ม text เข้ามานะคะ นี่สมมติเพิ่ม text มาปุ๊บ มันจะมีตัว taskbar ด้านล่างแสดงขึ้นมาตรงนี้เลยนะคะ ให้เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนขนาดฟอนต์ หรือว่าเปลี่ยนสีได้ เพราะปกติแล้วเวลาที่เราจะปรับแต่งฟอนต์นะคะ ก็ต้องไปปรับแต่งที่ property ตรงเมนูด้านขวามือตรงนี้ แต่ว่าในเวอร์ชัน Beta นี้นะคะ เราสามารถเลือกปรับ text ด้านล่างได้เลยนะคะ จากเมนู taskbar ตรงนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ พอจะพิมพ์ว่า พิมพ์ว่าเป็นว่านจอง อ่ะ เรียบร้อย ลากคุมนะคะ อ่ะ เลือกฟอนต์ เลือกฟอนต์หนึ่งกลุ่ม เลือกขนาด text หนึ่งกลุ่ม เปลี่ยนสีหนึ่งกลุ่ม อ่ะ เรียบร้อย นี่ เราสามารถปรับขยายได้ อ่ะ เราปรับ text ไปปุ๊บ นี่เราขยายตัวหนังสือตรงนี้ใช่ไหมคะ เขาก็จะมีขึ้นเมนู ว่าเราจะพลิกไปด้านไหนก็ได้แบบนี้ ถ้ากด save กดออกก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิม นี่เรียกได้ว่าสะดวกมากๆ แล้วก็จะช่วยให้ workflow ของเราในการทำงานเนี่ยรวดเร็วแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ฟังก์ชันที่ สี่ ที่เพิ่มมาในเวอร์ชัน Beta นี้นะคะ ก็คือการปรับปรุงเครื่องมือ gradient นั่นเอง เราสามารถกดนะคะ แล้วก็เลือกปรับทิศทางของ gradient ได้เลยนะคะ เดี๋ยวลองทำให้ทุกคนได้ดูกันก่อนนี่อันนี้เป็นรูปพี่ต้อมสุดหล่อของเรานะคะ รูปภาพเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไปเลือกที่เครื่องมือ gradient ตรงนี้หรือว่าจะกดตัว G ก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกที่พื้นหลังที่เราต้องการเพิ่ม gradient เข้าไปนะคะ นี่ตรงนี้เลย เสร็จแล้วก็ลากขึ้นไปแบบนี้ นี่สะดวกมากๆทุกคน แล้วเราสามารถเลือกปรับสีตรงนี้ได้ ดับเบิลคลิกที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกสีไปได้เลย แล้วเราก็เลือกปรับทิศทางของสีได้เลยนะคะ นี่ต้องการแบบไหนก็สามารถปรับแต่งได้เลย เรียกได้ว่าสะดวกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเวลาที่เราจะปรับ gradient เนี่ยก็ต้องไปปรับที่แถบเมนูด้านขวามือเหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้เนี่ยสามารถปรับแต่งที่ตัว artwork ของเราได้เลยค่ะ และฟีเจอร์สุดท้ายใน Photoshop เวอร์ชัน Beta นี้นะคะ ก็คือเขาเพิ่ม Adjustment Preset เข้ามาค่ะ ซึ่งเราสามารถเลือกปรับแต่งโทนสีให้กับภาพของเราได้เลยนะคะ เรียกได้ว่าครบจบในโปรแกรมเดียวเลย ขั้นตอนแรกก็คือไปที่เหมือนเดิมเลยค่ะ ไปที่ Windows ก่อนเนาะ แล้วก็เลือกเพิ่ม Adjustment มาตรงนี้ พอเราเพิ่มมาแล้วนะคะ เขาก็จะมี Preset ให้เลือกปรับแต่งภาพของเราได้เยอะมากๆเลยค่ะ นี่ เขาก็จะมีหลายโทนให้เราเลือกปรับแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Photo Repair Creative หรือว่าโหมด Cinematic เนี่ยเขาก็มีให้เราเลือกปรับด้วย และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นฟีเจอร์ใหม่ใน Photoshop เวอร์ชัน Beta นะคะ ที่เขาได้เอา Firefly Generative เอ ไอ เข้ามาช่วยให้เราสามารถสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้ตามจินตนาการของเราเลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ไปลองเล่นกันดูได้นะคะสำหรับคนที่ใช้ Photoshop รายเดือนอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลด Photoshop เวอร์ชัน Beta นะคะ มาติดตั้งบนเครื่องแล้วก็ลองใช้งานกันดูได้เลยค่ะ แต่ว่าท้ายนี้นะคะพลอยก็มีทิปส์เล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะสำหรับการใช้ Generative Fill เวลาที่เราพิมพ์คำอธิบายไปเนี่ยก็ให้ใช้ภาษาที่เรียบง่ายนะคะ แล้วก็ใช้ประมาณ สามถึงแปด คำให้ตัว เอ ไอ เนี่ยเขา generative ออกมาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนฟีเจอร์สำหรับการขยายรูปภาพเนี่ยก็ต้องเลือกส่วนที่เป็นรูปภาพของต้นฉบับไว้ด้วยนะคะ ตัว เอ ไอ เนี่ยเขาจะได้คำนวณภาพออกมาได้กลมกลืนแล้วก็เรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ หลังจากที่พลอยได้ทดลองใช้งาน Photoshop เวอร์ชัน Beta ดูแล้วนะคะ ข้อดีที่เห็นเลยเนี่ยก็คือ เอ ไอ ของเขาเนี่ยฉลาดมากๆนะคะ สามารถเจนภาพออกมาได้ตรงตามที่เราต้องการเลย แต่อาจจะมีบางภาพเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ก็ต้องลองไปปรับแต่งกันดูนะคะ แล้วก็อีกข้อนึงเลยเนี่ยสำหรับการที่เราเจนออกมาแล้วนะคะ ตัว layer เนี่ยเขาก็จะเป็นการสร้าง layer ขึ้นมาใหม่ ไม่ได้เจนทับลงไปใน layer เดิม ซึ่งเราสามารถปรับแต่งหรือว่าแก้ไขได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ คลิปนี้นะคะพลอยก็มาลองเล่น Photoshop เวอร์ชัน Beta ให้ทุกคนได้ดูกันพอประมาณนะคะ เพราะว่าในตัว เอ ไอ ของ Photoshop นี้เนี่ยเขาสามารถเจนภาพออกมาได้หลากหลายเลยตามความสร้างสรรค์หรือว่าจินตนาการของเรานะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ไปลองเล่นกันดูได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง iMoD Official กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์หรือว่าข่าวสารดีๆแบบนี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ